สุภาษิตบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด จงเตรียมงานของเจ้าที่ข้างนอกจงทำมันให้พร้อมสำหรับเจ้าในที่นาแล้วหลังจากนั้นก็จงสร้างบ้านของเจ้าข้อนี้ก็งงๆอยู่ถ้าดูตามเนื้อหาอ้าวตกลงคือเขาจะสร้างบ้านเขาต้องไม่ได้สร้างในที่นาใช่ไหมแล้วทำไมจงเตรียมงานให้พร้อมตั้งแต่ในที่นาแล้วก็มาสร้างบ้านที่ในเมืองในบ้านเอ๊ะมันก็งงมันยังไงกัน ความหมายก็คือว่าเวลาจะทำอะไรเนี่ยเราควรจะเตรียมให้พร้อมล่วงหน้าตั้งแต่ในที่ที่ดูเหมือนมันอยู่ยังอยู่นาอยู่เลยต้องทำนาอยู่นะแต่นั่นแหละเออเจอไม้เออไม้ท่อนนี้เอาไปทำเสาบ้านได้เออเออไม้นี้เข้าท่าไว้เอาไปตัดหน่อยเอาไปทำงี้เออเอออันนี้มีเชือกเออเป็นเถาวัลย์นี้ทำเป็นเชือกได้อะไรต่างๆเตรียมให้พร้อมในขณะที่ยังไม่ถึงเวลาแล้วพอถึงเวลาก็จงสร้างบ้านขึ้นมีสะพานอันนึงผมประทับใจมากคือสะพานไทยเบลเยียมสะพานนี้เนี่ยในประวัติศาสตร์ก็เป็นหนึ่งในสะพานที่น่าประทับใจมากเพราะว่าเขาปิดถนนคืนเดียวคือตอนเย็นเนี่ยมาเนี่ยยังไม่มีสะพานอยู่เลยปิดถนนเช้ามาเอ้าทำไมมันมีสะพานขึ้นมาแล้วเขาใช้หลักการที่ว่าสะพานนี้เนี่ยมันถูกสร้างมาเรียบร้อยแล้วจริงๆอยู่ที่เบลเยียมนะเป็นสะพานเป็น second hand นะแต่ว่าถูกสร้างมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขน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 สะพานมาแล้วก็ประกอบปิ้งจึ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 งกลายเป็นสะพานเลยเสร็จได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับก็เป็นสะพานที่น่าประทับใจว่าสร้างเสร็จอย่างรวดเร็วเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างไทยและเบลเยียมประเด็นก็คือว่านี่ไงครับในการสร้างสะพานเนี่ยเวลาสร้างสะพานหรือสร้างถนนมันใช้เวลานานมากแต่มีอีกวิธีหนึ่งคือว่าถ้าเราเตรียมทุกอย่างให้พร้อมตั้งแต่ยังไม่ถึงที่ที่จะสร้างสะพานแต่พอมาถึงที่ที่จะสร้างสะพานมันก็เลยเกิดสะพานขึ้นได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สวยงามเป็นเหมือนกับในสุภาษิตข้อนี้มันคือว่าเตรียมให้พร้อมขณะที่ยังไม่ถึงเวลาเตรียมให้พร้อมขณะที่ไองานนั้นเนี่ยยังมาไม่ถึงบางคนเตรียมตัวแต่งงานแล้วยังไม่มีแฟนเลยเตรียมไว้ก่อนก็ใช้สุภาษิตข้อนี้ได้นะแม้มันยังไม่เห็นแม้นยังไม่มาแต่เรารู้ว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอนแล้วก็เตรียมให้พร้อมตั้งแต่ในทุ่งนาเพื่อว่าเจ้าจะมีไม้สำหรับการสร้างบ้านในหนึ่งพงศาวดารบทที่ยี่สิบสองข้อที่สองดาวิดรู้ว่าตัวเองจะไม่ได้เป็นผู้ที่สร้างพระวิหารแต่สิ่งที่ดาวิดทำก็คือว่าดาวิดได้บัญชาให้รวบรวมบรรดาคนต่างด้าวในแผ่นดินอิสราเอลแล้วก็เป็นคนสกัดหินให้เตรียมสกัดหินเอาไว้เตรียมอะไรต่างๆเอาไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอ้าวแล้วดาวิดจะสร้างพระวิหารเหรอไม่ใช่เดี๋ยวพอถึงเวลาที่จะสร้างพระวิหารซึ่งโซโลมอนอยู่ในเวลานั้นเนาะก็จะมีทุกอย่างพร้อมสำหรับการสร้างพระวิหารในหนึ่งพงศกษัตริย์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดบอกว่าพระราชาก็บัญชาให้สกัดก้อนหินใหญ่เตรียมต่างๆเอามาให้เรียบร้อยแล้วก็สร้างก้อนหินต่างๆเนี่ยสกัดให้สวยงามเรียบร้อยเมื่อเขาสร้างพระวิหารจึงไม่มีเสียงค้อนเสียงขวานหรือเสียงเครื่องมือเหล็กใดๆใน พระวิหารขณะทำการก่อสร้างเฮ้ยเป็นไปได้ไงวิหารอันงดงามของโซโลมอนสร้างแต่ไม่มีเสียงค้อนตีตุ้งตุ้งตุ้งไม่มีเสียงตอกเสาเข็มไม่มีเสียงอะไรอย่างนั้นเหรอแล้วมันจะทำได้ยังไงเพราะว่าถ้าไปอ่านก่อนหน้านี้คือเขาเตรียมทุกอย่างเอาไว้ให้พร้อมก่อนแล้วก็พอสร้างพระวิหารก็ยกมาแล้วประกอบมาใส่มาวางศิลาต่างๆก็เตรียมเอาไว้อย่างเรียบร้อยคำเตือนนี้นะครับบอกว่าให้เตรียมทุกอย่างให้พร้อมเนี่ยก็คงจะเกี่ยวข้องกับการแต่งงานด้วยถ้าตามวัฒนธรรมสมัยนั้นก็คือว่าหนุ่มๆเนี่ยควรจะเตรียมตัวให้พร้อมในการทำมาหากินทำไร่ไถนาอะไรต่างๆเนี่ยให้เรียบร้อยพร้อมที่จะแบกภาระของครอบครัวคือทำงานประจำทำงานสิ่งที่ทำได้เนี่ยทำอย่างสัตย์ซื่อเก็บสะสมเงินทองหรืออะไรต่างๆเตรียมให้พร้อมเพื่อว่าพอถึงเวลาจะสามารถสร้างบ้านหรือว่าสร้างครอบครัวได้เมื่อถึงเวลาที่ต้องทำหน้าที่เนี่ยก็จะมีทุกอย่างสำหรับการทำหน้าที่นั้นสรุปก็คือว่าอ๋อหนุ่มๆครับยังไม่แต่งงานแต่วันนี้ทำนาอยู่ก็ทำอย่างเต็มที่หมายถึงว่าวันนี้เนี่ยกิจวัตรประจำวันอาชีพการงานก็ยังขยันขันแข็งต่อไปเพื่อว่าเมื่อถึงเวลาสร้างครอบครัวท่านจะได้มีครอบครัวที่แข็งแกร่งเตรียมทุกอย่างให้พร้อมและเรียบร้อยเตรียมตัวสำหรับอนาคตด้วยการสัตย์ซื่อในการทำสิ่งที่เราทำในวันนี้พอมาถึงในเรื่องฝ่ายวิญญาณเราเตรียมให้พร้อมวันหนึ่งจะมาถึงเมื่อพระเจ้าจะใช้เราเป็นพรสำหรับคนในครอบครัวของเราสำหรับคนที่ทำงานหรือสำหรับคนในประเทศไทยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยตามการทรงเรียกตามแผนการของพระเจ้าที่มีอยู่ในชีวิตของท่านอย่าไปรอถึงวันนั้นก่อนแล้วค่อยไปเตรียมเตรียมตั้งแต่วันนี้เลยเราแต่ละคนมักจะรู้สึกลึกๆในใจรู้ว่าเอ๊ะเรารู้นะว่าพระเจ้าเนี่ยจะใช้เราอะไรบางอย่างเนี่ยอะไรบางอย่างให้เราเตรียมให้พร้อมเอาแล้วเตรียมอะไรเนื่องจากไม่รู้ว่าทำอะไรก็คือเตรียมชีวิตฝ่ายวิญญาณเตรียมที่เราจะสัตย์ซื่อในสิ่งที่พระเจ้าให้ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเพราะว่าคนที่กำลังเตรียมชีวิตของเราเพื่อให้พร้อมสำหรับวันนั้นวันแห่งการสร้างบ้านหรือสร้างอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแผนการของพระเจ้าเนี่ยคนที่เตรียมเราวันนี้คือพระเจ้าแล้วเตรียมยังไงครับเตรียมอย่างนี้ครับเตรียมให้เราต้องไปเจอคนงี่เง่างี่เง่าที่ทำงานนี่แหละเอาเหรอเพื่อจะหลอมชีวิตของเราพัฒนาชีวิตเราพัฒนาอดทนพัฒนาทอมใจพัฒนาสัตย์ซื่อพัฒนาอะไรก็แล้วแต่พระองค์อนุญาตให้เหตุการณ์บางอย่างสถานการณ์บางอย่างเข้ามาในครอบครัวของเราเข้ามาในชีวิตของเราเข้ามาในหน้าที่การงานเข้ามาที่โรงเรียนที่มหาวิทยาลัยของเราเหล่านี้เนี่ยรู้แต่เป็นการเตรียมเตรียมไม้ให้พร้อมในทุ่งนาเพื่อว่าพอถึงเวลาสร้างบ้านทุกอย่างพร้อมแล้วแต่ว่าในการทำตามแผนการของพระเจ้าเนี่ยไอ้พวกอุปกรณ์เงินทองไม้หินอิฐดินปูนเนี่ยไม่ค่อยสำคัญแต่จิตวิญญาณที่เติบโตเพียงพอที่พระเจ้าจะใช้การได้เนี่ยสำคัญและการเตรียมนั้นต้องใช้คนงี่เง่างี่เง่าแบบนั้นต้องใช้สถานการณ์แบบนี้เพื่อจะเตรียมชีวิตของเราให้พร้อมพัฒนาชีวิตของเราเพื่อพร้อมสำหรับวันที่พระเจ้าจะใช้เราเป็นพระพรสำหรับผู้คนมากมายดังนั้นจงตอบสนองเหตุการณ์วันนี้อย่างสัตย์ซื่อตามพระคำของพระเจ้าเพราะว่านั่นเป็นการเตรียมตัวของท่านให้พร้อมสำหรับอนาคตที่กำลังจะมาถึง